สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันเป็นประจำนะครับทุกๆวันผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม 5 หัวหน้างานแบบไหน ที่ลูกน้องไม่ชอบ อยากจะให้คนเป็นหัวหน้างานมาดูคลิปนี้และมาฟังคลิปนี้กัน สำหรับหัวหน้าคำนี้เป็นคำที่มีความหมายมากๆเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นในการเรียน หลายคนก็เคยเป็นหัวหน้าห้อง ในการเล่นกีฬาหรือดนตรี หลายคนก็เคยเป็นหัวหน้าทีม ในการทำงาน เมื่อเราเข้ามาทำงานแรกเริ่มมักเริ่มบทบาทของลูกน้อง แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง เมื่อเรามีความรู้ความสามารถได้รับโอกาส เราจะเติบโตขึ้นเป็นหัวหน้างาน ความเป็นผู้นำเป็นสิ่งที่พูดง่าย ความเป็นหัวหน้างานเป็นสิ่งที่พูดง่าย แต่ความเป็นหัวหน้างาน ทำได้ไม่ง่าย หลายคนเป็นหัวหน้าที่ลูกน้องรักและเคารพ และทุกคนอยากทำงานด้วยแต่หลายคนกลับเป็นหัวหน้าที่ลูกน้องไม่ชอบ ไม่อยากทำงานด้วยก็มีเชื่อไหม หัวหน้างานบางคนหัวหน้าบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมลูกน้อง ถึงไม่อยากทำงานด้วย ขอยกตัวอย่าง หัวหน้า5แบบอย่างที่ลูกน้องไม่ชอบเอาเสียเลย 1. หัวหน้าที่คิดว่าตัวเองถูกต้องเสมอไม่ฟังใคร หัวหน้างานแบบนี้หัวหน้าแบบนี้ยึดติดกับอีโก้ยึดติดกับอีโก้ยึดถืออีโก้ ของตนเองมากจนเกินไป เมื่อคุณเอาแต่สั่ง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 แต่ไม่ฟัง คุณจะไม่รู้อะไรเลย จะไม่รู้อะไรเพิ่มเลย คุณจะเหนื่อยเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้น เพราะว่าลูกน้อง จะไม่พูด ไม่เสนออะไร เพราะเสนอไปคุณก็ไม่ฟัง เสนอไปคุณก็คิดว่า ตัวเองถูก ต้องเสมอและลูกน้องผิด 2. โตแต่ตำแหน่ง วิธีคิดแบบเด็กๆหัวหน้าแบบนี้ ลูกน้องไม่เชื่อถือ ไม่เชื่อฟัง เขารู้สึกว่า คุณนำเขาไม่ได้คุณไม่มีความสามารถพอ คุณจะทำงานแบบวุ่นวาย เพราะคุณ ไม่มีความสามารถคุมลูกน้อง ของคุณได้ ไม่สามารถทำตามนโยบายและเป้าหมายที่วางไว้ได้เพราะ เขาไม่ฟังคุณ 3. เอาแต่สั่ง สั่งและก็สั่งอย่างเดียว หัวหน้าแบบนี้ เป็นหัวหน้าแบบที่ล้าสมัย โบราณมากๆกระจายงานไม่เป็น ตัวเองต้องบริหารจัดการเองทุกอย่าง ปัญหาจะมารวมอยู่ที่ตัวเอง ทั้งหมดลูกน้องก็รอรับคำสั่ง เมื่อคุณสั่งงานอาจจะสำเร็จ แต่ถ้าคุณไม่สั่งก็ไม่มีใครทำแน่นอน 4. บ้าอำนาจ และตำแหน่งที่เป็นอยู่หัวหน้าแบบนี้ เป็นคนไม่เข้าใจชีวิต คุณได้ตำแหน่ง มันคือบทบาทสมมุติ อำนาจและตำแหน่งที่มี วันหนึ่ง มันก็เปลี่ยนได้ ลูกน้องคุณจะเชื่อฟังคุณเมื่ออยู่ต่อหน้าเมื่ออยู่ตรงหน้า แต่จะนินทาคุณลับหลัง 5. เหยียบย่ำซ้ำเติมเมื่อลูกน้องกระทำความผิด ขอร้องนะครับ อย่าเป็นหัวหน้าแบบนี้คำว่าลูกน้องคือเขาเป็นเหมือนลูก เป็นเหมือนน้อง เขาต้องสนับสนุนช่วยเหลือให้กำลังใจนะครับ เราต้องสนับสนุนช่วยเหลือให้กำลังใจ และให้โอกาสคนนะครับ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเป็นหัวหน้า หรือเป็นลูกน้องคำว่าใจเขาใจเราสำคัญมากที่สุดทำงานแบบเอาใจเขามาใส่ใจเรา ตอนคุณเป็นลูกน้อง เรายังมีหัวหน้าที่ดี ตอนเป็นหัวหน้า เราก็ควรเป็นหัวหน้าที่ดี ทักษะความเป็นผู้นำเป็นสิ่งที่เราต้องพัฒ